สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปังก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Shiseido นะคะ มารีวิวให้ชมกันค่ะ ครั้งนี้เป็นรีวิวเต็มๆนะคะ คือหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบแวบๆนะคะ ในคลิปของ Kirari New Item ที่ผ่านมานะคะ ก็มีบางคนไปคอมเมนต์เนาะในคลิปว่าแบบพี่คะรีวิวไม่ครบหรือเปล่า เฮ้ยข้ามของ Shiseido ไปหรือเปล่า คือจริงๆแล้วว่าอัดคลิปไว้นะ แต่ว่ามันยาวมากเลยก็เลยแบบตัด section นั้นออกไป แล้วก็มาเป็นคลิปนี้นะคะ ที่แบบรีวิวกันเต็มๆนะคะ เพราะว่า2ชิ้นนี้เป็นอะไรที่แบบคนสนใจอะแล้วก็เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเจ๋งมากๆนะคะ คือเรื่องให้พูดเยอะเอาง่ายๆแล้วกันนะคะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ นี่หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะขวดแบบนี้สวยมากๆเลยเนาะคือเป็นแบบแพ็กเกจที่แบบน่าใช้มากๆนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นของดีประจำแบรนด์ Shiseido ก็ว่าได้นะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้คือแบบเฮ้ยต้องตื่นเต้นกับตัวนี้มากนะคะ คือมันเป็น pre serum นะคะ คือเราจะลงก่อนลงเซรั่มอีกทีนะคะ เพื่อทำให้เซรั่มของเราเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น คือคอนเซปต์ของเซรั่มตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากนะ คือในผิวของคนเราอะค่ะ ตามปกติตามธรรมชาติเลยเนี่ย มันจะมีเกราะป้องกันผิวนะคะ ที่ชื่อว่า Skin Immunity นะคะ ซึ่งถ้าช่วงไหนที่เราป่วย หรือว่าเรานอนน้อยเราเครียดอะไรอย่างเงี้ย ตัว Skin Immunity เนี่ยมันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งเซรั่มตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็น Skin Immunity นะคะ คือเข้ามาทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยส่วนผสมหลักของเขาเลยนะคะ คือ Ultimune Complex นะคะ เฮ้ยส่วนผสมตัวนี้มันเจ๋งมาก เพราะว่า Shiseido ใช้เวลาในการค้นคว้าเข้าแลบเข้าวิจัยต่างๆ นานถึง 20 ปีเลยนะคะ กว่าจะได้ออกมา และพอชิ้นนี้มัน launch ออกมาแล้วนะคะ ส่วนผสมนี้มัน launch ออกมาแล้วนะคะ ก็ทำการจดสิทธิบัตรทันทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วมากกว่า 31 ประเทศเลยทีเดียวค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวแรกหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จค่ะ ทาให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็ลำคอ จะได้กลิ่นหอมบางๆที่ช่วยผ่อนคลาย และผิวเนี่ยจะรู้สึกกระชับแล้วก็ฟูขึ้นอีกด้วยค่ะ
Day by day 寄り添う。
และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชิ้นนี้คุณคุ้นขวดกันไหมคะ นั่นก็คือตัว Shiseido White Lucent นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะคะ จะชื่อว่า Micro Targeting Spot Corrector ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยี Micro Targeting นี้นะคะ จะทำหน้าที่นะคะ ลดเลือนจุดด่างดำในระดับที่แบบลึกยิ่งขึ้น และก็กระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้จุดด่างดำทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นเนี่ยลดเลือนลงค่ะ ซึ่งเหมาะกับแป้งมากๆนะคะ ใครที่ได้ติดตามใน Facebook นะคะ ก็จะเห็นว่าแป้งเพิ่งไปตรวจสภาพผิวมานะคะ ก็ทุกอย่างคือแบบอยู่ในระดับน่าพอใจมาก คือความยืดหยุ่นริ้วรอย หรือว่าความเต่งตึงอะไรต่างๆนะคะ คือแตะที่เลขแบบ 90% นะคะ แต่ว่ามีแค่ point เดียวเท่านั้นแหละ นั่นก็คือเรื่องจุดด่างดำเนี่ยแหละ คือมันแบบประมาณ 80 ซึ่งแบบเฮ้ย ยอมรับเลยอะว่าน่าจะเป็นเพราะเราเนี่ยละเลยเรื่องการใช้ whitening serum เหมือนกัน อันนี้ยอมรับตรงๆว่าไม่ค่อยได้ใช้ whitening serum ค่ะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองขาวอยู่แล้วอะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะใช้ให้แบบขาวไปมากกว่านี้ แต่ว่ากลายเป็นว่าพอไปตรวจสภาพผิวแล้วเห็นเลยค่ะว่าแบบจุดด่างดำใต้ผิวที่เรามองไม่เห็นนะมันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นต้องกลับมาใช้ whitening serum กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเซรั่มตัวนี้ white lucent ตัวใหม่นะคะ ก็จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำทั้งที่มองเห็นนะคะ มันก็จะมีบ้างอันนี้คอนซีลเลอร์กลบอยู่นะคะ แล้วก็มองไม่เห็นนะคะ ให้มันลดเลือนลงค่ะ เซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มเนื้อเนียน ซึมไว แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยเทคโนโลยี Micro Target แล้วก็ Sakura Resist ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Shiseido ในการป้องกันการก่อตัวของจุดด่างดำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ค่ะ
Day by day 寄り添う影、白い波に揺らめ。
มาสรุปสั้นๆง่ายๆปิดท้ายนะคะ Shiseido White Lucent ขวดใหม่ตัวนี้นะคะ จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลงลึกมากยิ่งขึ้นในการขจัดจุดด่างดำนะคะ ทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นค่ะ สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยนะ หรือว่าถ้าอยากให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ ก็ขวดแดงตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาการแพ้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงผิวแข็งแรง firm มากยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้เนี่ยป้องก็ใช้คู่กันนะคะ ซึ่งใช้มาประมาณสัก 2 สัปดาห์แล้วนะคะ คือผิวเนี่ย firm นะคะ แล้วก็เรื่องจุดด่างดำที่มองเห็นนะคะ คือสังเกตตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบกระแดดนะคะ คือมันลดเลือนลงเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ต่อเนื่องไปยาวๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าแบบลดลงมากแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแน่นฟูนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ หรือว่าใครอยากใช้อะไรเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะว่าเฮ้ย2ตัวใหม่ที่ Shiseido ออกมาเนี่ยมีอะไรนะคะ แล้วก็ใช้งานกันยังไง มีประสิทธิภาพยังไงคงหายสงสัยกันแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ